แบบฝึกหัด หน้า สองร้อยสี่ นะครับ เรื่อง Dynamic Programming นะครับ ข้อแรกนะครับ ให้ความสัมพันธ์เวียนเกิดมานะครับ ซี เอ็น เค เนี่ย เท่ากับ ซี เอ็น ลบหนึ่ง K บวกด้วย ซี เอ็น ลบหนึ่ง K ลบหนึ่งนะครับ โดยที่ ซี เอ็น เอ็น เนี่ย เท่ากับหนึ่งครับ และ ซี เอ็น ศูนย์ เท่ากับหนึ่งนะครับ จงเขียนโปรแกรมหาค่า A จงเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อหา ซี เอ็น เค นะครับ ข้อกอไก่เนี่ย เขียนแบบ recursive เขียนแบบเวียนเกิดนะครับ ครับ เขียนแบบนี้ก็ง่ายเลยครับ เพราะเขาให้มาหมดแล้วนะครับ ว่าความสัมพันธ์เวียนเกิดคืออะไรถูกครับ ก็ C รับ N กับ K มาถูกครับ ครับ ก็ถ้า ถ้า n เท่ากับ k นะครับ ครับ แต่ว่าถ้า C N N ครับ คือถ้า n เท่ากับ k เนี่ย ก็ return หนึ่งถูกครับ ถ้า C N ศูนย์นะครับ ก็คือถ้า k เท่ากับศูนย์ก็ return หนึ่งถูกครับถ้านอกจากนั้นเนี่ย ก็ return เป็นความสัมพันธ์เวียนเกิดถูกครับ return เป็น c ของ n ลบหนึ่ง k บวกด้วย c ของ n ลบหนึ่ง k ลบหนึ่งถูกครับ ครับ แบบข้อกอไก่ก็ง่ายนะครับ ข้อขอไข่เนี่ย เขียนแบบมี memorize แบบ memorize ถูกครับ แบบมีการจำคำตอบนะครับ Memoization ใช้คำว่า memoization นะครับ คือการจำคำตอบ ครับ ข้อไข่ก็คือจะเหมือนกับข้อแรกเลยครับ เราแค่จำคำตอบขึ้นมานะครับ เราก็ให้มี mem นะครับ ขนาด n คูณ k ถูกครับ เท่ากับลบหนึ่ง for all nk นะครับ ครับ ก็คือยังไม่จำยังไม่มีคำตอบนะครับ เขาเขียนเหมือนเดิมเลยครับ int nk โค้ดก็เหมือนเดิมเลยครับ ตอนแรก ถ้า n เป็น k เนี่ย ก็ return หนึ่ง ถ้า k เป็นศูนย์ก็ return หนึ่งนะครับ ครับ ถ้า mem ช่องถูกครับ แล้วก็เช็คก่อนนะครับ ว่าก่อนจะเรียก recursive มันก็เช็คก่อนว่าช่องเนี้ยมีค่าหรือยังถูกครับ ครับ ถ้ายังไม่มีค่าเนี่ย ก็ให้ เรียก recursive ดูครับ mem ช่องที่ nk เนี่ย เท่ากับ cn ลบหนึ่ง k บวก c n ลบหนึ่ง k ลบหนึ่งถูกไหมครับ ครับ ถ้ามีคำตอบ ถ้ามีค่าแล้วถูกครับ แล้วก็ return ช่องที่ nk กลับไปนะครับ ครับ ถ้ายังไม่มีค่าแล้วก็เรียกถูกครับ เรียก recursive ก็มาเก็บไว้นะครับ ครับ เรียกมาแล้วทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเก็บไว้ถูกครับ แต่ว่าถ้ามีค่าแล้วก็คืนค่าช่องนั้นกลับไปเลยถูกครับ นี่แบบ memoize นะครับ memoization ต่อไปก็เป็นแบบ dynamic นะครับ ข้อคอควายนะครับ แบบ dynamic ครับ recursive มาแล้วถูกครับ แล้วก็มาทำขั้นสามเลยครับ ก็คือหาว่าเก็บในใน array ขนาดเท่าไหร่นะครับครับใช้อะไรในการเก็บ มันเป็น C N K ถูกครับ แสดงว่าต้องใช้ array ขนาดสองมิตินะครับ เป็น n คูณ k นะครับ array ขนาด n คูณ k ถูกปะเรารู้ค่าของอะไรบ้างครับ c หนึ่งหนึ่ง c สองสองถึง c k k ถูกครับ ครับ เรารู้ c หนึ่งหนึ่ง c สองสองครับจนถึง c k k ครับ แล้วก็รู้ c หนึ่งศูนย์ c สองศูนย์นะครับ ครับ นี่คือหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ รู้ c หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับถ้าถึง ไม่ใช่ครับ C รู้ C หนึ่งศูนย์ C สองศูนย์ครับ ถึง C N ศูนย์เนี่ย เท่ากับหนึ่ง ถูกครับ ช่องไหนครับ ครับ นี่ให้เก็บเป็นช่องศูนย์ศูนย์นะครับ ครับนี่เป็นช่อง N ศูนย์นะครับ เป็นหนึ่งหมดเลยครับหนึ่ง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 ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็สามารถวิ่งไล่อย่างนี้ได้เลยถูกครับ ครับ วิ่งไล่แต่ละวิ่งไล่ตามนี้ได้ถูกครับ แล้วก็เลยเขียนลูปได้ ตรงนี้นะครับ for ครับ เพราะตัวถัดมาเนี่ยจะหาคือเราหา จาก C ความสัมพันธ์ recursive นะครับ C N K เนี่ย เท่ากับ C N ลบหนึ่ง K หรือครับ บวกด้วย C N ลบหนึ่ง K ลบหนึ่งนะครับ ครับ ถ้าตัวถัดมาเราหา C หนึ่ง C หนึ่งสองถูกครับ ก็เท่ากับ C ศูนย์ สอง